มมือถือชื่อดังเลยนะครับผมก็ เอาละครับก็กราบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเปเปอร์คนเดิมนะฮะวันนี้ผมก็จะมารีวิว map เกมชื่อดังชื่อ Hide and Seek นะครับผมก็เป็นเกมมือถือชื่อดังเลยนะครับผมก็มีคนเล่นเยอะพอสมควรนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะ ฝรั่งก็มีนะครับผมไทยก็มีนะฮะ คือช่วง ช่วงต้นปีก็จะมีคนเล่นเยอะนะฮะก็ เขาก็ทำเป็นแมป Minecraft ออกมานะครับผมอ่า นะถ้าเราเกิดเราก็จริงๆเราเกิดข้างนอกแหละนะผมจะเอามาข้างในนี้เพื่อ ความสะดวกสบายนะฮะก็ เดี๋ยวเรานี้เลยพิมพ์เลยเดี๋ยวเราอ่านนะฮะ ก็อ่านเลยนะผมอ่านไม่เป็นนะ ผมอ่านไม่เก่งอะนะฮะ ไอเนี่ย ต้องให้ทับ game mode A ด้วยเหรอ อ๋อ คือผมต้องทำไหมเนี่ยผมไม่ทับดีกว่าผมไม่ได้จะมาเล่นอะไรคือผมจะมารีวิว map ให้ท่านผู้ชมดูเว้ยเออนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราบินดูดีกว่านะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนสีฟ้านะครับผมอ่ะคือเขาก็แบบนี้คือเขาเก็บรายละเอียดได้ดีนะฮะนี่เป็นมุ้งลวดนะครับผมนะ อ่านี่เป็นมุ้งลวดแล้วท่านผู้ชมดูนี่ เนี่ยนี่มันคืออะไร นี่มันคือสายสายเชือกนะฮะท่านผู้ชม อ่า สายสายเชือกอะแบบเวลาเราดึงใช่ไหมอันอันนี้ก็จะปิดลงนะครับผม อ่าตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นโต๊ะเก็บของนะครับ นะ ข้างในมีอะไรไหมนะขอดูหน่อย เฮ้ยข้างในแม่งดูดิท่านผู้ชม เฮ้ยเหมือนมันเป็นแมปให้เล่นนะท่านผู้ชมเหมือนเป็นปลากัวนะฮะ แต่ดูเหมือนว่ายังไม่เสร็จมั้งนะหรือเปล่า นะฮะเหมือนว่ายังไม่เสร็จ นะครับ นะ ก็จะมีประมาณนี้นะผมว่ายังไม่เสร็จนะครับผม แล้วกูจะออกยังไงเอาเนี่ย นะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นคอมนะเฮ้ยคอมสีเฟียวนะอ๋อ จับอีหลีเลยข้างในก็จะมีแสง ข้างในก็จะเหมือนเป็นปลากัวอีกหรือเปล่าไม่น่าใช่นะครับผม ผมอยากเข้าไปดูข้างในจังว่ามันจะเป็นยังไง เข้าไปได้ปะนี่คืออะไร นี่คืออะไรอ่า follow x x box อ๋อเดี๋ยวขึ้นบันไดได้ตรงนี้ขึ้นบันไดได้นะครับผู้ชม อ๋อ นี่ก็เป็นเครื่องนะครับเอ้ยมันลงไปได้อีกนะผู้ชมเดี๋ยวเราจะบุกเดี๋ยวเราจะบุกนะ เอ้ย มึงให้ลงกูเออมึงให้กูลงมาทำไม เฮ้ย นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้เอ้ยมันเหมือนมันมีเขียนทุกจุดเลยนะท่านผู้ชมถ้าถูกสังเกตมา อะไรเนี่ยเวมโบหกฟุต it not hair อียังวะ ตรงนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดอ่าเฮ้ยเขากำลังเล่น Minecraft อยู่เลยนะท่านผู้ชมเนี่ย แบบนี้เขาสร้างสวยดีแฮะชอบชอบนะฮะ โอ้ เออเขาทำสวยดีท่านผู้ชม ดีงามพระรามแปด นี่อะไรเนี่ยข้างในมีบันไดด้วย ขุดแม่มเลยนะผมสายเถื่อนนะ เออปล่อยมันเถอะผมไม่ไปยุ่งกับมันจะดีกว่า ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นลิ้นชักเหมือนว่าจะมีอีก เหมือนแบบนี้จะเป็นแบบให้เล่นนะท่านผู้ชมเหมือน ไม่ไม่รู้ว่าเป็นแบบ Hide and Seek หรือเปล่าหรือว่ามันแบบอาจจะให้ มันสามารถมาเล่น Hide and Seek กันได้นะผมนะแล้วก็แมปมันก็เหมือนแมป Hide and Seek นะครับผม นะคือแบบ เยอะมากอะท่านผู้ชม นะตรงนี้ก็ตันตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับผมเนี่ย นะ นี่ก็เป็นลำโพงอะจอคอมนะ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะผมก็เออเขาทำเสื้อผ้าได้สวยดีฮะ ก็ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมสำหรับแมป Hide and Seek ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมว่าคลิปนี้เป็นยังไงนะครับผมอ่าแมปนี้เป็นยังไงแมปนี้สวยไหมแมปนี้มันน่าเล่นไหมนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
My lucky strike got me so high and then she dropped me, but she got me, she got me, she got me, yeah. Took me inside and then she rocked me. She keep me up all night. This is what it sounds like. My lucky strike, my lucky strike. Your body rocking.